ความสุขและความสำเร็จ เป็นสุดยอดปรารถนาของมวลมนุษยชาติ ซึ่งแต่ละคน ต่างก็ดิ้นรน เสาะแสวงหาหนทางที่จะให้ได้มา ซึ่งความสุขที่แท้จริง วิธีการแสวงหานั้น ก็แตกต่างกันออกไป ตามรสนิยมและกำลังสติปัญญาของแต่ละคน ที่จะสามารถคิดได้ แต่การแสวงหาความสุขให้ถูกวิธีนั้น จะต้องนำใจกลับมาหยุดนิ่งไว้ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพราะที่ตรงนี้ เป็นที่แห่งเดียวเท่านั้น ที่เราจะพบกับความสุขที่แท้จริงได้ และพบกับความบริสุทธิ์บริบูรณ์ ยิ่งใจหยุดนิ่งมากเท่าใด เราก็จะยิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้น เราควรมาแสวงหาความสุขชนิดนี้กันดีกว่านะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกายธรรมบทความว่าการประพฤติตนเป็นคนเปลือยกาย ทำให้สัตว์บริสุทธิ์ไม่ได้การกล้าวชฎา ก็ทำให้บริสุทธิ์ไม่ได้การนอนบนเปลือกตม ก็ทำให้บริสุทธิ์ไม่ได้การไม่กินข้าวก็ดี การนอนบนแผ่นดินก็ดี ความเป็นผู้มีกายหมักหมมด้วยธุลีก็ดี การประกอบความเพียร โดยการนั่งกระหย่งก็ดี ทำให้ผู้ที่ยังไม่ล่วงความสงสัย บริสุทธิ์ไม่ได้ ความบริสุทธิ์ตามพุทธประสงค์นั้น ทรงหมายเอาความบริสุทธิ์ ที่เริ่มต้นจากการละความชั่วทุกอย่าง ด้วยกายด้วยวาจาและก็ด้วยใจ โดยยึดหลักกุศลกรรมบทสิบประการคือ การไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักขโมย ไม่ประพฤติผิดในกาม เป็นผู้งดเว้นจากการพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ และก็พูดเพ้อเจ้อ งดเว้นจากความโลภ อยากได้ของคนอื่นแม้ด้วยใจ เว้นจากการคิดพยาบาทปองร้ายผู้อื่น และเป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง ตามทำนองคลองธรรม จากนั้นทรงสอนให้ทำความดีทุกรูปแบบ โดยเริ่มจากการบำเพ็ญ บุญญกริยาวัตถุ สิบประการ แล้วทำจิตให้ผ่องใส โดยการเจริญสมาธิภาวนาอยู่เป็นประจำ จนกว่าจะได้บรรลุธรรมภายใน สามารถ ทำใจหยุดใจนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ได้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ จนสามารถละนิวรณ์ห้าได้ และได้บรรลุฌานสมาบัติ ได้บรรลุโลกุตระฌานสมาบัติ จนกระทั่งได้บรรลุกายธรรมอรหันต์ หมดกิเลสเป็นพระอรหันต์ การสั่งสมความบริสุทธิ์ไปตามลำดับ ตามหลักพุทธวิธีนี้ มีความลุ่มลึกเหมือนการก้าวเดินลงสู่ท้องทะเล ที่มีความลาดลุ่มไปตามลำดับ คือ พระองค์ทรงสอนเอาไว้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน ไม่ได้สอนให้ไปทรมานกายตัวเอง ที่เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยค ดังที่หลวงพ่อได้ยกพุทธพจน์ขึ้นมากล่าวไว้ข้างต้น พระพุทธองค์ทรงทดลองวิธีการเหล่านั้น มาหมดแล้ว สุดท้ายก็ทรงพิจารณาเห็นว่า มันไม่เกิดประโยชน์ สู่การปฏิบัติอย่างเป็นกลางไม่ได้ โดยดำเนินตามเส้นทางสายกลาง ที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา และวิธีการปฏิบัติอย่างนี้ก็ไม่ได้จำกัด เชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์อีกด้วย ไม่ว่าบุคคลนั้น จะเคยมีความเชื่ออย่างไรมาก่อนก็ตาม หากนำหลักพุทธวิธีไปปฏิบัติ ก็สามารถบรรลุธรรมกันได้หมดทุกคน เหมือนดังเรื่องของพราหมณ์ชื่อว่าโปครสาติ ที่หลวงพ่อจะได้เล่าให้ฟังกันต่อในวันนี้นะจ๊ะ ครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้เล่าถึงตอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จไปที่หมู่บ้านอิจฉานังคราคาม เพื่อไปโปรดพราหมณ์โปครสาติ โดยเสด็จมาพร้อมกับภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูป ได้ประทับอยู่ที่ราป่าอิจฉานังคราคาม ฝ่ายโปครสาติพราหมณ์ ครั้นได้ฟังกิตติศัพท์ของพระบรมศาสดา ซึ่งคนใกล้ชิดนำมาเล่าให้ฟังว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้ว ทรงรู้แจ้งโลก ทรงเป็นสารถี ฝึกคนที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นพระศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกพระธรรม พระตถาคตพระองค์นั้น ทรงทำโลกนี้ พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ให้แจ้งชัดด้วยพระปัญญาอันยิ่ง ทรงสอนหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ ให้รู้แจ้งตามพระองค์ ทรงแสดงธรรมงามในเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยสิ้นเชิง การได้เห็นพระอรหันต์ปานนั้นเป็นความดี เมื่อพราหมณ์ได้ยินเช่นนี้ก็รู้สึกดีใจว่าจะได้พบพระอรหันต์ แต่ในขณะเดียวกันก็เกิดความคิดขึ้นมาว่า ในโลกนี้มีคนเป็นอันมาก พากันเที่ยวพูดถึงนามของบุคคลผู้สูงสุดว่า เราเป็นพระอรหันต์ เราเป็นพระพุทธเจ้า การที่เราจะเข้าไปเฝ้า เพราะเพียงได้ยินเขาเล่าลือกันมานั้นน่ะ เห็นทีจะไม่เป็นการสมควร ถ้าไปแล้ว รู้ว่าบุคคลที่เราหลงเชื่อนั้น ไม่ใช่พระอรหันต์ จะทำให้เสียเวลาเปล่า และเป็นการเสื่อมเสียชื่อเสียงของเรา ผู้ได้ชื่อว่าเป็นพราหมณ์ ซึ่งมีวรรณะสูงสุดกว่าวรรณะใดๆในโลก ถ้าอย่างนั้นเราจะใช้สิทธิ์ไปสืบดูว่า พระสมณะโคดม เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จริงสมดังคำล่ำลือหรือไม่ สมัยนั้น อัมพัทมานพ ศิษย์เอกของพราหมณ์โปครสาติ เป็นผู้คงแก่เรียน ทรงจำมนต์ได้ดีที่สุด เรียนจบไตรเพท พร้อมทั้งคัมภีร์ทางศาสนาพราหมณ์ ช่ำชองในการพิจารณา มหาปุริสลักษณะ พราหมณ์โปครสาติจึงบอกแก่ลูกศิษย์เอกว่า พ่ออัมพัทธะพระสมณะโคดมศากยบุตร เสด็จจาริกไปในโกศลชนบท พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ประมาณห้าร้อยรูป ถึงอิจฉานังคลคามเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้พระสมณะโคดม ประทับอยู่ที่ราวป่าอิจฉานังคลวัน การได้เห็นพระอรหันต์ทั้งหลายนับว่าเป็นมงคล เป็นเหตุให้ได้สวรรค์สมบัติและก็นิพพานสมบัติ พ่ออัมพัทธะ ท่านจงเข้าไปเฝ้าพระสมณะโคดม ถึงที่ประทับ แล้วจงรู้จักพระสมณะโคดมว่า กิตติศัพท์ของพระสมณะโคดม ที่ฟุ้งขจรไปเนี่ยเป็นจริงตามนั้นหรือไม่ พระสมณะโคดม ทรงคุณอันประเสริฐเช่นนั้นจริงหรือไม่ หากทราบว่าเป็นพระอรหันต์จริง ก็รีบกลับมาบอกเราด้วย เราจะได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ครั้นได้ฟังแล้ว อัมพัทธมานพจึงถามว่า ทำอย่างไร ตนถึงจะรู้ได้ว่า บุคคลที่ตนจะเข้าไปเฝ้านั้น เป็นพระสมณโคดม พราหมณ์โปกขรสาติตอบว่า พออัมพัทธะ ตามหลักของมหาปุริสลักษณะ สามสิบสองประการนั้น หากบุคคลใดมีคุณสมบัติครบถ้วน ย่อมมีคติเป็นสองเท่านั้น ไม่เป็นอย่างอื่นคือ ถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ทรงธรรม เป็นพระราชาโดยธรรม เป็นใหญ่ในแผ่นดิน มีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต มีราชอาณาจักรถึงความมั่นคง ถึงพร้อมด้วยแก้วเจ็ดประการ คือ จักรแก้ว ช้างแก้ว ม้าแก้ว แก้วมณี นางแก้ว ขุนคลังแก้ว ขุนพลแก้ว ราชบุตรของพระองค์มีกว่าพัน ล้วนกล้าหาญ มีรูปทรงสมส่วน มีรูปงาม สมเป็นวีรกษัตริย์ สามารถย่ำยีเสนาของข้าศึกได้ พระองค์ทรงชำนะโดยธรรมไม่ต้องใช้อาชญา ไม่ต้องใช้สัตรา ถ้าเสด็จออกผนวดเป็นบรรพชิต ก็จะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีหลังคาคือกิเลสอันเปิดแล้ว อัมพัทธมานพ รับคำของอาจารย์แล้ว ก็ขึ้นรถเทียมลา พร้อมด้วยมานพหลายคน ขับตรงไปยังราวป่าอิจฉานังคระ เมื่อไปถึงก็ลงจากรถ แล้วก็เดินเข้าไปหาภิกษุสงฆ์ ที่กำลังเดินจงกรมอยู่กลางแจ้ง ได้สอบถามท่านว่า ท่านผู้เจริญ ขณะนี้พระสัมมณโคดมน่ะประทับอยู่ที่ไหน พวกข้าพเจ้าพากันเข้ามาที่นี่ เพื่อที่จะเข้าเฝ้าพระองค์ ภิกษุเหล่านั้น เห็นกิริยาของอัมพัทธมานพแล้ว ก็รู้ว่ามาร้าย ไม่ได้มาดี แต่เนื่องจากรู้ว่ามานพนี้ เป็นผู้ที่เกิดในตระกูลที่มีชื่อเสียง ทั้งเป็นศิษย์เอกของพราหมณ์โปกรสาติผู้โด่งดัง การสนทนาปราศัยกับพราหมณ์ทั้งหลาย ย่อมไม่เป็นการหนักพระทัย พระผู้มีพระภาคเจ้าเลย เมื่อตรองดีแล้ว จึงชี้ทางว่า อัมพัทธะท่านยังเข้าไปทางพระวิหาร เมื่อไปถึงแล้วก็ให้กระแอมเบาๆแล้วเคาะบานประตูเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้า จักทรงเปิดประตูรับท่านเอง อัมพัทธมานพ ก็เดินเข้าไปในพระวิหาร และได้สนทนากับพระผู้มีพระภาคเจ้า ส่วนว่าการสนทนาหรือโต้วาทะกัน ระหว่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กับอัมพัทธมานพ จะมีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจอย่างไรบ้างนั้น ก็คงต้องมาติดตามรับฟังกันต่อ ในครั้งต่อไปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ ให้ทุกท่าน มันเจริญสมาธิภาวนา เพราะสิ่งนี้เป็นภารกิจหลักของทุกๆคน ที่จะทำให้เราได้เข้าถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิตกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันเป็นนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายได้ง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ